สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร เด่นล่าง2สูตรนะครับ ชนก็มาไม่ชนก็มานะครับ ก็ มาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ งวดนี้นะครับจะชนหรือไม่ชนนะครับ2สูตรนี้นะครับเป็นสูตรเก่านะครับ เป็นสูตรเก่างวดที่ผ่านมาก็ลงให้นะครับ ก็มาดูกัน งวดนี้นะครับ จะเข้าหรือไม่เข้าจะมาหรือไม่มาเราก็มาพิสูจน์กันนะครับ เอาละครับตามธรรมเนียมนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่อง เราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ซึ่ง2สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ ไม่ต้องอธิบายมากเรามาคำนวณบวกเลยนะครับ สูตรที่1นะครับ 0 1ได้0 2 1ได้2 8 1ได้8นะครับ0เราไม่บวกนะครับ เอา2บวก8เลยก็เป็น10 10บวก8ก็เป็น18นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8 8บวก1ก็ได้9นะครับ อันนี้ ให้เอาผลลัพธ์มาบวก1ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ ทั้ง2สูตรเลยนะครับทั้งสูตรบนสูตรล่างนะครับ ทั้งสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2นะครับ บวก1หรือเดินหน้าไป1แต้มเท่าๆกันนะครับ สูตรที่2นะครับ8 1ได้8 7 3 21ก็ได้1นะครับ8 1ได้8 7 3 21ก็ได้1 7 2 14ก็ได้4นะครับ8บวก1ก็เป็น9 9บวก4ก็เป็น13นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก1ก็ได้4นะครับ ทั้ง2สูตรไม่ชนกันนะครับไม่ชนก็จับคู่กันเลยนะครับสำหรับสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับ ต่อมานะครับ2ตัวล่างที่ออกก็คือ9 4นะครับสูตรที่1มา9สูตรที่2มา4นะครับก็ เข้าตรงๆนะครับ งวดต่อมานะครับ 1 1 ก็ได้ 1 9 1 ก็ได้ 9 4 1 ก็ได้ 4 1บวก9เป็น 10 10บวก4เป็น 14 14บวก2ก็เป็น20 14บวก8ก็เป็น 22 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 2บวก1ก็ได้ 3 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 6 1 6 8 3 6 3 18 ก็ได้ 8 4 2 ก็ได้ 8 นะครับ6บวก8เป็น 14 14บวก8ก็เป็น 22 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 2บวก1ก็ได้ 3 นะครับ ทั้ง 2 สูตรชนกันทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ทั้ง 2 แล้วก็ 3 นะครับ 2 ตัวต่อมานะครับ 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 3 7 นะครับ 3 7 3 ตัวเดียวก็มาเข้าที่หลัก 10 นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา 6 1 ได้ 6 3 1 ได้ 3 7 1 ได้ 7 นะครับ 6บวก3ก็เป็น 9 9บวก7ก็เป็น 16 16บวก8ก็เป็น 24 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 4 4บวก1ก็ได้ 5 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 นะครับ 6 1 ได้ 6 2 3 ก็ได้ 6 8 2 ก็ได้ 6 นะครับ6บวก6ก็เป็น 12 12บวก6ก็เป็น 18 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 8 8บวก1ก็ได้ 9 นะครับ ทั้ง 2 สูตรไม่ชนกันนะครับ เมื่อไม่ชนกันทำยังไงครับ ก็จับคู่กันเลยนะครับ จับไขว้กันเลย เอาสูตรที่ 1 มาจับคู่กับสูตรที่ 2 เลยนะครับ ผลต่อมา 2 ตัวล่างก็ออก 5 9 นะครับ สูตรที่ 1 เข้าที่เลข 5 สูตรที่ 2 เข้าที่เลข 9 นะครับ ก็ตรงๆนะครับ งวดต่อมานะครับ 7 1 ได้ 7 5 1 ได้ 5 9 1 ได้ 9 นะครับ 7บวก 5 ก็เป็น 12 12บวก 9 ก็เป็น 21 21บวก 8 ก็เป็น 29 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 9 9บวก 1 ก็ได้ 10 ก็คือ 0 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 นะครับ 6 1 ได้ 6 5 3 15 ได้ 5 9 2 18 ก็ได้ 8 นะครับ ก็6บวก5ก็เป็น 11 11บวก8ก็เป็น 19 นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 9 9บวก1ก็ได้ 0 นะครับ ทั้ง 2 สูตรชนกันทั้ง 2 ตัวอีกแล้วนะครับ ชนทั้ง 9 แล้วก็ 0 นะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 0 0 นะครับ 0 0 ก็ 0 ตัวเดียวก็ไปเข้าทั้ง 2 หลักเลยนะครับ ทั้งหลักหน่วยหลัก 10 นะครับ งวดต่อมานะครับ 4 1 ก็ได้ 4 0 1 ก็ได้ 0 0 1 ก็ได้ 0 4บวก8 0 เราไม่ต้องบวกนะครับ4บวก8ก็เป็น 12 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 2 2บวก1ก็ได้ 3 นะครับ ต่อมานะครับ สูตรที่ 2 9 1 ได้ 9 2 3 ก็ได้ 6 9 2 ก็ได้ 8 นะครับ9บวก6ก็เป็น 15 15บวก8ก็เป็น 23 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 3 3บวก1ก็ได้ 4 นะครับ ทั้ง 2 สูตรชนกันที่เลข 3 ตัวเดียวนะครับเลข 3 ตัวเดียว ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 3 2 นะครับ 3 ตัวเดียวก็มาที่หลัก 10 ล่างนะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ5 1 ได้ 5 3 1 ได้ 3 2 1 ได้ 2 นะครับ5บวก3ก็เป็น 8 8บวก2ก็เป็น 10 10บวก8ก็เป็น 18 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 8 8บวก1ก็ได้ 9 นะครับ ต่อมาสูตรที่ 2 0 1 ได้ 0 4 3 12 ก็ได้ 2 3 2 ก็ได้ 6 นะครับ2บวก6ก็เป็น 8 นะครับ8บวก1ก็ได้ 9 นะครับ ทั้ง 2 สูตรชนกัน 2 ตัวอีกแล้วนะครับชนที่เลข 8 และก็เลข 9 เลยนะครับก็ได้ 8 กับ 9 ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 3 8 นะครับ 3 8 8 ตัวนี้ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 1 1 ได้ 1 3 1 ได้ 3 8 1 ได้ 8 1บวก3เป็น 4 4บวก8เป็น 12 12บวก8ก็เป็น 20 นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 0 นะครับ0บวก1ก็ได้ 1 นะครับต่อมาสูตรที่ 2 นะครับ2 1 ได้ 2 1 3 ก็ได้ 3 0 2 ก็ได้ 0 นะครับ2บวก3ก็ได้ 5 นะครับ0ไม่ต้องบวกนะครับ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 5 5บวก1ก็ได้ 6 นะครับ ทั้ง2สูตรเป็นไงครับไม่ชนกัน เมื่อไม่ชนก็จับคู่ไขว้กันเลยนะครับ จับคู่กันก็ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 6 1 นะครับสูตรที่ 1 เข้าที่เลข 1 สูตรที่ 2 เข้าที่เลข 6 นะครับก็มาตรงๆนะครับ ต่อมานะครับมาดูงวดต่อมาเลยนะครับ งวดต่อมา สูตรที่1 6 1ได้6 6 1ได้6 1 1ได้1นะครับ6บวก6ก็เป็น12 12บวก1ก็เป็น13 13บวก8ก็เป็น21นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ1 1บวก1ก็ได้2นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ8 1เป็น8 3 3 9ได้9 8 2 16ก็ได้6นะครับ8บวก9เป็น17 17บวก6ก็เป็น23นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3 3บวก1ก็ได้4นะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ2 1นะครับ2 1ก็สูตร1หลุดไปนะครับแต่อีกสูตรหนึ่งมาทั้ง2ตัวนะครับ ก็สูตรที่2หลุดนะครับ ก็มาสูตรที่2ทั้งคู่นะครับ ก็ถือว่าหลุดอ่ะนะ งวดนี้ถือว่าหลุด เพราะว่ามันจะต้องมาทั้ง2สูตรมันถึงจะถูกต้องนะครับแต่นี่มันมาสูตรเดียวนะครับอ่ะเรามาดูสูตรต่อไปของงวดนี้กันนะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่2นะครับเดือนมกราคม2568นะครับปีหน้านะครับเรามาลุ้นกันว่าจะชนหรือเปล่านะครับสำหรับงวดนี้นะครับ0 1ได้0 2 1ได้2 1 1ได้1นะครับ0เราไม่บวกนะครับเอา2มาบวก1ก็ได้3 3บวก8ก็เป็น11นะครับ11ก็ได้1 1บวก1ก็ได้2นะครับได้1กับ2นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ สูตรที่2 8 1ได้8 3 3ก็9ก็ได้9 2 1ก็ได้2นะครับ บวกกัน8บวก9เป็น17 17บวก2ก็เป็น19นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ9 9บวก1ก็ได้0นะครับอ้าวไม่ชนนะครับเมื่อไม่ชนก็ต้องจับคู่กันเลยนะครับ จับคู่กันเลย 1910 2920 นะครับ ก็ท่านผู้ชมลองไปจับดูนะครับ ก็เอาละก็ท่านผู้ชมก็ ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ถ้ามาทั้งสองสูตร ก็ตรง แน่นอนนะครับ แต่ถ้าหลุด สูตรใดสูตรหนึ่งก็กินแห้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ